เก็บจังใดไหวละบาดนี้ หลายขนาดทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยเด้อ ของฝากทุกชิ้นนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รีวิวไม่รู้จะจัดยังไงเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะเยอะไปหมด เราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ
ตู้เย็น
มีอย่างแน่นี่นะ ใช้เบิ้งอันถุงหยังน่ะต้นน่ะคุณซูลองดู
ผักอันหวานบ้าน
ผักหวานบานเด้อค่ะ มีอีกบ่ทับอีหยังไว้บ่ของป้าบุญแท้เลยนี่ ดักแด้อีหยังนี่หึ
ลูกคู่
ดักแด้เด้อค่ะ ผักนอกเด้อค่ะ
เยอะนี่นะ
ผักนอกธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ คือเพิ่นขึ้นเองตามมันให้นาด้วยค่ะทุกคนไม่ได้ปลูก
อันนี้สงสัยมก นะมีหอกปลาแห้งด้วยนะ
มกไข่มดแดง อ๋อ
หมดแล้วนะ
อย่างอีกนะผักหนาม
ไก่
ไก่
ผักหนามครบ
มีหน่อไม้มะถั่ว
หอย
มะเขือ
ฝรั่งนี่ของไทยหลัง
นอกค่าค่ะ จับขึ้นรีวิวซอยแน่คุณสุค่อยจับ
เจ้าลงไปพวกอ้อไปพวกก็จะว่างพวกรถ
นอกค่า
ไก่
อันนี้ไก่บ่ไก่บาน
ผักหนาม
ผักหนามค่ะ หนามยอดอวบๆมีฮ้อนน้ำพริก <laughs> กับใบยะนาง อันนี้ดักแด้ด้วยค่ะ
ปลาแห้ง
ปลาแห้งค่ะ
เอามาอะไรแล้วก็เราก็ดี
มักทั่วมักทั่วด้วยค่ะพี่น้องทางอัน
หอย
ขอคนส่งมาเด้อค่ะเด้อบางหอยเด้อค่ะ
มะเขือ
มะเขือขึ้นอีก เออจะกินจังไดเปิดบัดนี้เจ้าเอา
มะเขือน้อย
มะเขือขึ้นเด้อค่ะ แต่มันอ่อนเด้อค่ะนี่มะเขือขึ้นอ่อน
คือ ข้างครบมันมะเขือขึ้น
เอาแวนบ่หน่อไม้ที่เหลือกะผักนอก ก็คือ
เอาไปต้มไว้
ขี้เหล็ก งามๆอ่อนๆเลยด้วยค่ะเพื่อนๆอ่อนๆเลยค่ะขี้เหล็กอ่อนๆด้วยค่ะมาจากบ้านน้องสาวเมื่อบ้านค่ะ เพิ่นเอามาฝาก
เอาเนี่ยเริ่มเถอะ
อันนี้คือ
เอาเนี่ย
ไข่มดแดงฮะ
เอาไม้น้อยเอาไม้
ไข่มดแดงค่ะ ได้อยู่จักมกนี่
แหนง เอาไม้แหนงเลย
หนึ่งสองโอ้
เอาเนี่ยเขี้ยนี่ก็ต้องเอาออกไปแล้วนี่
มกไข่มดแดงหนึ่งสองสามสี่มก
เปิดออกก็รู้แล้วนี่
อันใด
ประเด็น
หน่อไม้ยายด้วยค่ะอันนี้แม่แพรเพิ่นฝากมาให้ หน่อไม้แหน่งแหน่งหน่อไม้น้อยด้วยค่ะพร้อมกับ ใบยะนาง ของฝากมาเบิ่งเด้อมีมักแตงของผู้ใดก็ปลาบุญบ่โอ้ยเบิ่งเด้อสุคน มักฟักค่ะ มักฟักค่ะทุกคน
ภาพเต้น
มีมักแตงค่ะแตงไทยนะคะป้าเพิ่นส่งมาให้ด้วยค่ะเด้อ ทางแฟนแพร แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้ย มักม่วงค่ะโอ้โห กินได้ไหวเนาะบ้านนี้ มะม่วง มีมักอึหรือฟักทองนะคะทุกคน ฟักทองสองหน่วยด้วยค่ะ ฟักทองนะคะแล้วก็แตงไทยแล้วก็ฟัก โอ้ป้าบุญเพิ่นปลูกว่าแตงโม
เราคดี
อันนี้ก็มะพร้าวค่ะ โอ้ยของฝากนะ คือ สามหน่วยเลยค่ะทุกคน มะพร้าวอันนี้ กล้วยก็มีค่ะเพื่อนๆ กล้วย มะม่วงของฝากด้วยค่ะ จากนาสองเหมืองแล้วก็โคกคำเรียนนะคะ ถึงหอมถึงกระเทียมค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มะม่วงนะคะเพื่อนๆเขียวเสวย นี่ค่ะ ของฝากนะคะทุกคน ผักนอกกระถุงบ้าไงค่ะพวกนี้ ผักนอกด้วยค่ะแล้ว ผักหวานบ้านอีก ต้มจืดแซ่บด้วยนี่ แล้วก็ ทุกคน มีฮอตอันส้มพักได้คุณซูตัวนี้นะ ส้มพักด้วยค่ะส้มผักเสี้ยนของยายนะคะ หนึ่งกระปุกใหญ่แล้วก็ มีปลาร้าอีก ค่ะทุกคน ปลาร้าด้วยค่ะเด้อ อันนี้ปลาร้าปลาแดกด้วยค่ะ ยายเพิ่นเฮ็ดเอง แกงขี้เหล็ก
ให้ดีจอยได้ดีมันเป็นสุขนะ
ยังนี่เด้อค่ะ ได้ซี่มกเด้อค่ะ พี่น้องเพิ่นแย่มาฝากค่ะเพื่อนๆแบบไข่กำลังงามเลย งามเนาะคุณซูเนาะ
อืม
ได้ทั้งเบิดสี่ห่อ คุณน่ะ
ห่อใหญ่
สี่ห่อ ช่องฟิตบ่มันสิบ่เสียบ่
ช่องฟิตแล้วกินแล้วมันทันแล้ว
นี่ค่ะเพื่อนๆรีวิวของฝากนะคะ จากบ้าน หลายแท้ไข่มดแดงด้วยค่ะเด้อ ของฝากค่ะทุกคน อันนี้ก็หน่อไม้แหนงนะคะ มะม่วงด้วยค่ะ อันนี้หน่อไม้โกะด้วยค่ะ เอาไว้ซุปเพื่อนๆ แล้วก็มีดักแด้เด้อ ดักแด้ ดักแด้ มะเขือนะคะ
มาเก็บตัวเด่นนี่
มีไก่ ไก่หนึ่งตัว
เนาะ
หน่อข่างามๆนึงค่ะเพื่อนๆ ย้ายมาใส่อันนี้มะพริก ผักหนามค่ะ ผักหนาม มะถั่ว มะหอย ขี้เหล็กพร้อม มะหอยพร้อม มีไข่มดแดงค่ะ สะใจคักขนาดปานนี้ เบิ่งในขี้เหล็กอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ มะม่วงค่ะ ทางคุณ โอ้โห ของฝากนะคะ ส่วนในนี้ก็เป็นแตงนะคะ แตง ในนี้ก็เป็นแตงโม อันนี้ก็เป็นมะพร้าวด้วยค่ะทุกคน เก็บจั่งใดไหวละบาดนี้ หลายขนาดทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยเด้อ ของฝากทุกชิ้นนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รีวิวไม่รู้จะจัดยังไงเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะ เยอะไปหมด เราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะคะ